ครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำวิธีการติดตั้ง แร็คหลังคานะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับติดตั้งเหมือนกันนะครับ รถแคปนะครับหรือว่ารถ4ประตู นะครับ รถราคา 4-5 หมื่นไปจนถึงราคา1.5 ล้าน 1.6 ล้านราคา3 ล้านก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับลูกพี่ใหญ่เข้ามานะครับก่อนอื่นเลยนะครับแนะนำอุปกรณ์ติดตั้งนะครับก็จะมีคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับแนะนำอุปกรณ์ไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นถาดนะครับเอาลูกพี่ตั้งถาดขึ้นตัวนี้เป็นถาดรุ่นหลังปิกนิกนะครับตั้งขึ้น นะครับสังเกตดูจุดยึดนะครับตัวนี้จุดยึดร่องสไลด์แบบขวางถาดนะครับ มี4จุดนะครับอันนี้แบบยาวตามถาดนะครับตัวนี้ถ้าติดตั้งแบบไม่ใส่คานขวางเราก็จะยึดตรงนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้งแบบใส่คานขวาง นะครับเดี๋ยวติด แบบไม่ใส่คานขวางเดี๋ยวจะที่ไม่ใช่ช่างก็จะทำไม่เป็นนะครับเดี๋ยวก็จะว่าพี่ไม่ต้องคุณติดไม่เป็นอีกนะครับตอนนี้เราจะเอาคานขวางทาบตรงนี้นะครับแล้วก็ทาบตรงนี้นะครับเอาตัวยูล็อก ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับเดี๋ยวให้ลูกพี่ใหญ่ทำนะครับ ลูกพี่นะครับอันดับแรกเลยก็จะมีคานนะครับ คาน2เส้นนะครับนี่ เอามาใส่ตรงนี้นะครับเอาด้านที่มี ด้านมันจะมีด้านเล็กด้านใหญ่นะครับเอาด้านเล็กขึ้นข้างบนนะครับเอาใส่อย่างนี้ นะครับเอาด้านเล็กขึ้นข้างบน นะครับส่วนลูกยางปิดร่องคานนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จก่อนเราก็จะตัดใส่ให้มันตำแหน่งขาตำแหน่งอะไรตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับเราทำเสร็จแล้วเราจะตัดใส่ ตามหลังนะครับตัวนี้ลูกยางคานนะครับ ได้คานมาแล้วนะครับเอาคานมาใส่แล้วก็จะเป็นตัวยูนะครับตัวยูก็จะใช้4ตัว1 2 3 4แล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ8ตัวตัวผู้8ตัวแหวนนี่86ตัวอยู่ตรงนี้นะครับดูลูกพี่เอาจัดการนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอากล้องมานะครับเอาตัวผู้ใส่เข้าไป นะครับแย่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเอามือดึงไว้แล้วนิ้วดัน นะครับเอานิ้วมือดันนะครับ ต้องใช้เทคนิคนะครับ เรียนมาจาก ส่งไปเรียนที่ออสเตรเลียนะเนี่ยช่างใหญ่ของเรา นะครับเรียนการติดตั้งแร็คหลังคา จากออสเตรเลียนะครับ เอาตัวยู เอาตัวยูมาแหวนนี่แปะนะครับตัวนี้ก็แหวนนี่แปะนะครับกับตัวเมียดาว แหวนนี่แปะตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวนะครับ เอาเตรียมมาแล้วใส่เข้าไป เดี๋ยวผมใส่บ้างลูกพี่ช่วยกัน นะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยอย่างนี้เอาฝั่งนั้นก็เหมือนกัน นะครับก็จะทำเหมือนกัน4จุดนะครับทำอย่างนี้ นะครับเหมือนกัน4จุดนะครับ ตัวผู้ใช่ไหมลูกพี่บอกใช้ผมได้ครับใช้ผมได้ เดี๋ยวถือไว้ให้ ใช้ตัวผู้ทั้งหมด8ตัวนะลูกพี่นะ เอาแย่ขึ้นมานะครับเอานิ้วดันไว้นะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับไม่ยากเท่าขอตังค์เมียซื้อนะครับ ก็แหวนใส่นะครับดันขึ้นมานะครับหาตำแหน่งที่มันเป็นช่องว่าง ของตะแกรงนะครับ ตรงนี้ลูกพี่ก็ขยับสิครับมันขยับได้อยู่ นะครับ ถ่ายใกล้เดี๋ยวดูไม่ออกนะครับ เอาตรงนี้มาเอาแหวนใส่ลูกพี่แหวนใส่อย่างนี้ หมุนเข้าไป แล้วทีนี้เราก็ทำเหมือนกัน ทั้ง4จุดนะครับ4จุดเลย แล้วตรงนี้ก็จะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้อย่างนี้นะครับเอาลูกพี่ลองทำให้ดูหน่อย เลื่อนเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังได้อย่างนี้นะครับ นะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับแบ่งคานเราแบ่งคานซ้ายขวาให้ balance กันนะครับ แบ่งคานซ้ายขวาให้ balance กันตรงนี้แน่นเลยใช่ไหมลูกพี่ขยับไม่ได้ นะครับตรงนี้เราก็ไว้กลางส่วนด้านหน้าด้านหลังเราไว้ตำแหน่งกลางก่อนนะครับยึดเข้าไปพอตึงๆหน่อยนึงลูกพี่อย่าเพิ่งเอาให้ตายตัวนะครับ ตรงนี้เราแบ่งคานซ้ายขวาให้ balance แล้วนะครับคานตรงร่องสไลด์ตรงนี้นะครับเราเอาให้กลางๆไว้ก่อนนะครับลูกยางอย่าเพิ่งใส่นะครับลูกยาง4เส้นตรงนี้แล้วก็ยางปิดหัวคานเรายังไม่ใส่นะครับ แล้วทีนี้ก็มาที่ขานะครับขาก็จะมี1 2 3 4ขารับน้ำหนักนะครับแล้วก็จะมีชุดน็อตตรงนี้เรียงไว้ให้ดูแล้วนะครับ จัดการใส่เลยลูกพี่นะครับอันดับแรกน็อตหัวเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับหัวเหลี่ยมๆอย่างนี้เอามาใส่เข้าไปในร่องคาน จุดละ2ตัว นะครับด้านละ2ตัว นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับด้านละ2ตัว ติดตั้งไม่ยากนะครับ ง่ายกว่าขอตังค์เมียซื้อนะครับผมว่านะครับตัวนี้เขาเรียกตีนนะครับตีนรับน้ำหนักเอามาใส่นะครับก็จะมีรูนะครับรูให้เลือกใส่นะครับจะใส่ตรงไหนก็ส่วนมากก็ใส่ตรงกลาง นะครับเพราะว่าเป็นคานตรง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวตัวเมียดาวนะครับอันนี้เป็นตัวเมีย อันนี้เป็นแหวนสปริงนะครับเขาเรียกแหวนสปริง นะครับ ก็จะมาใส่ตีนตรงนี้นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ บางคนจะมาใส่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> เข้าใจนะครับลูกค้าไม่ใช่ช่าง นะครับ แหวนสปริงเราใส่ตรงนี้นะครับ แหวนสปริงใส่ตรงนี้ นะครับ ใส่แหวนสปริงเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวเมียดาวที่เป็นพลาสติกนะครับมันก็จะเอาตัวเมียแบบนี้ใส่เข้าไป ในนี้นะครับในตัวเมียดาวนะครับ ตัวเมียที่เป็นสามเหลี่ยมเป็นพลาสติกเนี่ยเขาเรียกตัวเมียดาวนะครับคนอื่นเรียกอะไรไม่รู้แต่ที่นี่เรียกตัวเมียดาว <laughs> หมุนเข้าไปนะครับจิ้วจิ้วจิ้วอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับนี่ครับนะครับตัวเมียดาวนะครับใส่เข้าไปนะครับ กดลงอย่างนี้นะครับหมุนเข้าไปนะครับจิ้วจิ้วจิ้วนะครับรีบติดนะครับเดี๋ยวเมียมาเจอ <laughs> เดี๋ยวเมียด่าอีกนะครับ <laughs> นะครับ ก็จะมีแหวนนะครับตัวเมียดาวสองตัวตัวเมีย แบบนี้สองตัวนะครับแต่ละจุดนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับ ง่ายกว่าขอตังค์เมียซื้อแน่นอนนะ ใครบอกว่ายากกว่าขอตังค์เมียซื้อเดี๋ยวมาเถียงกับผมได้เลยนะครับ นะครับแหวนใส่เข้าไปก่อนนะครับเอาขาใส่แล้วก็แหวนใส่เข้าไป นะครับแล้วตัวเมียพลาสติกใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับว่าตัวเมียเหล็กตัวเมียเหล็กนี่จะอยู่ข้างในตัวเมียพลาสติกนะครับ นะครับใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ จิ้วจิ้วจิ้วอย่างนี้นะครับดูอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ ติดไม่เป็นนะครับ add ไลน์ นะครับ 096-326-1416 นะครับ อ้าว นะครับอย่างนี้นะครับทั้ง4จุดนะครับ ตัวนี้ยางรองตีนนะครับสังเกตดูก็จะหมดแล้วนะครับยางรองตีน นะครับเอานั้นใส่นี้ใส่ก็จะหมดแล้วนะครับกดใส่ตรงนี้นะครับด้านเว้าเอาขันเข้าไปข้างในนะครับบางคนถามเว้าข้างนอกหรือข้างในข้างในนะครับใส่แล้วมันพอดีกันนั่นแหละครับถูกต้อง นะครับ <coughs> เสร็จยังลูกพี่ นะครับ ทีนี้เราก็จะหาตำแหน่งนะครับ ก็จะเหลือตัวนี้นะครับชุดมือกอดนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูใกล้ๆเลยมือกอดก็จะมีสั้นกลางยาวนะครับ นะครับตัวนี้ปิดหัวคานนะครับมี4อันนะครับตัวนี้มือบิดนะครับมือบิดนะครับน็อตตัวเมียมือบิด ตัวนี้นะครับน็อตหัวเห็ดเอาไว้ใส่ตีนตรงนี้นะครับ หัวเห็ด ใส่ตีนตรงนี้ นะครับ เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยางรองโฟมยางรองมือกอดนะครับ ยางรองมือกอดเรามาแกะใส่ตรงรองตรงนี้นะครับกันสีถลอกนะครับแต่ว่าเผอิญว่าลูกพี่จะทำมาแล้วนะครับลูกพี่ใหญ่บอกว่าเสียเวลา ทำมาแล้วนะครับเราก็ลองเทียบดูว่า รถแคปนะครับก็จะใช้ มือกอดด้านหลังนี่จะใช้มือกอดยาว ด้านหน้าใช้มือกอดสั้นนะครับบางท่านถามมานะครับลูกค้าถามมาพี่มันด้านหน้ามันกับด้านหลังใส่มือกอดคนละรุ่นได้ไหมได้นะครับตำรวจไม่จับไม่เป็นไรนะครับเมียไม่ด่าใส่ไปเข้าไปนะครับแล้วทีนี้ขั้นตอนยกขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ล็อกไว้พอมันไม่เลื่อนนะครับ มันเลื่อนเดี๋ยวมันหลุดออกนะครับตรงนี้ล็อกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งแน่นนะครับเอาพอมันไม่เลื่อนพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรายกขึ้นมาข้างบนแล้วจะมีการขยับโยกซ้ายขวาหาตำแหน่งที่ลงตัวนะครับ อ้าวลูกพี่ด้านนี้อยู่ข้างหน้า เปิดประตูไว้ก่อนไหม เปิดประตูรถไว้ก่อนไหม หรือว่าไม่เป็นไรรถต่ำรถตัวต่ำ ยกขึ้นไป นะครับอย่างนี้ ขอแรงลูกพี่ใหญ่ไหม ลูกพี่ขอแรงหน่อยครับ นะครับขอแรงลูกพี่ใหญ่ก่อน นะครับเรามันคนตัวเล็ก นะครับลูกยางอาจจะหลุดออกนะครับยางรองตีนนะครับเราจับใส่นะครับเดี๋ยวสีถลอก จับยกนี้นะครับลูกพี่ยกใต้ลูกยางรองตีนยกขึ้นหลังคา นะครับ ขึ้นเลยครับลูกพี่นะครับ ยกขึ้นเลยนะครับ นี่เราก็ทำการยกขึ้นนะครับตัวนี้เป็นรถวีโก้แคปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแคปรถ4ประตูการติดตั้งเหมือนกันนะครับ เอาวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแคปรถ4ประตูเราก็จะติดตั้งเหมือนกัน นะครับ สังเกตดูพี่ช่างใหญ่ของเรานะครับเวลายกขึ้นไปก็มือจับลูกยางลูกพี่ยางเดี๋ยวสีรถถลอกครับผม นะครับตำแหน่งที่มันพอดี นะครับ